บาม
อิ่มแล้วนะคะ
เดี๋ยวอาบคู่ไหน
เราก็ต้องแบบ
รอก็อาบน้ำแป๊บนึงก่อนแล้วก็ cleansing หน้าก่อน
ให้เจ้าบ่าวพักผิวก่อน
เพราะเมื่อกี้ยังแบบโปรยไอ้นั่นน่ะดอกไม้อ่ะยังโปรยดอกไม้แล้วก็ไอ้ดอก
เข้าต่อ โปรปูเตียง
เออ
ไม่เป็นไร เคนไลน์ไปบอกเจ้าสาวบอกให้พักสักพักหนึ่งก็ได้
ใช่เขาให้เขาพักแป๊บ
ของเราเดี๋ยวยี่สิบนาทีค่อยไป ที่มีเวลา บ่ายสามกว่าๆค่อยไป แป๊บเดียว ที่โรงแรมที่นี่แสงมันเยอะไม่ต้องห่วงนะฮะ นาทีนี้ต้องดมยาดมค่ะ จะบอกว่ามาทำงานปุ๊บ เจอเจ้าของยาดมพอดี
เออเลิศ
นางฝากยาดมมาให้นะฮะ
ไม่มีโลโก้
ของให้พี่ป้อมนะฮะ เปิดออกมา สารพันยาดมยี่ห้อเชอเอม เข้ากับกระแสตอนนี้มากเลย เป็นยาดมต้องดมเชอเอม
อันนี้พี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่
อ๋อเหรอครับ
กูว่ากูดมหมดเนี้ยขึ้นสวรรค์เลยอ่ะ เนี่ย
เหลืองเลี้ยงเลยพี่
เลี้ยงไปหมดอ่ะ เย็นไปทั้งสมองแล้วตอนเนี้ย เชอเอม ปีหน้าค่อยมาใหม่ ปีนี้มาก็ไม่มง มงไปแล้ว เชอเอมอะนางก็จะแถลงข่าว เชอเอมนางโทรมา หนูอยากแถลงข่าววันจันทร์ จะให้ จะให้พี่ป้อมไปแต่งหน้าให้หนูหน่อยได้ไหมบอก ทัวร์จะลงกูไหมวันนี้ จริงๆก็วางวางไปเมื่อกี้เคนก็อยู่ จะดีไหม ถ้าฉันไปแต่งหน้าเชอเอมทัวร์จะลงฉันไหม ถามหน่อย ไม่กล้ารับเลยเมื่อกี้บอก เดี๋ยวกูไปแต่งเชอเอมทัวร์ลงกูอีก อันนี้เปิดยากนี่
แบบสี่เหลี่ยม
ไม่พอดีรู้จักกับเจ้าของยาดมเชอเอม แล้ววันนี้มาแต่งหน้าเพื่อเขานางก็เอาเชอเอมมาให้ดมนิดนึง เนี่ยหมดเนี่ยขึ้นสวรรค์เลยวันเนี้ย อีดอกเย็นไปถึงแกนสมองแล้วเลิศ
เดี๋ยวนัดนัดเด็กนวดได้เลย
เออ
นวดบาร์
อันนี้เป็นแบบ อันนี้คือชอบนะ มันเป็น
เฮ้ยดีอ่ะ
โนอันนี้นางนางมาจากส้มโอมือ แต่นางมาอะแดปปุ๊บทำให้แบบ
เออ
อันนี้คือข้อดีของมันแล้ว อีส้มโอมือเวลาดมไปสักพักหนึ่งอีห่าฝาชอบหาย
อ๋อ
อันนี้มาปุ๊บฝาติดกันปั๊วปะ ทัวร์ลงไหมถ้าไปแต่งเชอเอม
ขอความเห็นหน่อย
ชี้บอกแม่หนีไปอย่าเลย กูยิ่งกว่าลูกพึ่งกับมาทุกสอนอีกถ้าไปแต่งหน้าอีเชอเอมอ่ะ เคยดูไหมเรื่องล่า ลูกพึ่งหนีไป โดนกระทืบ นี่อ้าวยาดมเชอเอมหนึ่งอันนี้เป็นแบบบาล์ม
เออ
อ๋อ นี่ตะไคร้หอมเลิศ ทัวร์ลงห้องหมายสาร
ชั่วโลก
ไม่นี่เอาเรื่องจริงเชอเอมโทรมา
อ่าอ่า
ว่างไหมไหนๆหนูจะแถลงข่าวหนูขอสวยเป็นพิเศษกูก็เลยแบบ
อืม
เชอเอมเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะเช็คกระแสทัวร์ก่อน โดนแกงไม่นางโทรมาจริงๆเคนนะเรานั่งอยู่ด้วยกันนะก็บอกว่า
ใช่ใช่เรื่องจริง
พรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ติดงานเพราะพรุ่งนี้ต้องไปตึกแดงไปทำธุระตึกแดงเมื่อลืนว่างไหมจะแถลงข่าวหนูต้องใส่ชุดที่สวยเป็นพิเศษก็เลยบอกถ้ากูแต่งเชอเอมกูต้องโดนทัวร์ลงแน่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกอุ้ยเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ
อืม
อบอุ่นในโลกออนไลน์พอก่อนข้าวก่อนตีสองไม่ได้นอนเลย จริงตอนแรกก็นึกว่าจะสู้กับมันได้อีดอกแพ้ แต่งให้นางเธอเอาสวยๆก็อยากแต่งป๊อปอายแต่ตอนนี้ต้องดมยาดมเชอเอมก่อนอันนี้นางนี่จะบอกว่าเชอเอม นางมาทุกเวอร์ชันจริงๆคือคุณตาลส่งมาแบบดูเลิกหรือเปล่าวะ ไม่ยาดมเชอเอมเขาดูเลิกส่งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มาแบบน้ำมันเหลืองเลยอะ เนี่ยตอนนี้เท้าหิงไปหมดแล้ว
เขาอีก เขาอีก
คือกุ้มใจมากมันก็ให้ไปแต่งหน้าแล้วแบบยังไงวะก็อยากไปนะแต่ฉันก็กลัวทัวร์ลงอยู่เดี๋ยวขอตัดสินใจ
ได้ตังค์เอาไว้ก่อนแม่
คืองานที่แยกแยะได้เธอแยกได้คนอื่นแยกไม่ได้สิ แต่งเลยคนเราแยกแยะค่ะ แยกแยะออกถึงเวลาไม่มีใครช่วยกูเลย อีพวกแยกแยะออกถ้าฉันทัวร์ลงเธอมาช่วยด่ากับมันไหมล่ะ อันนี้มันก็เป็นอ๋ออันนี้เป็นแบบไพรนะแก้มดแมลงสัตว์กัดต่อย แถลงข่าวเปิดพรีเซนเตอร์ยาดมเออหรือจะขายงานพรีเซนเตอร์ให้เชอเอมดี
อืมอืมอืม
แม่อย่าเพิ่งออกตัวแรงกระแสเยอะอยู่ ไม่เอาดีๆแล้วเหมือนดูวันมาเลยนะฮะเอายาดมเชอเอมมาให้
ใช่มาพอดีเลย
ใช่ ก็ยังไงไหนๆดูแล้วก็ไปอุดหนุนยาดมเชอเอมหน่อยมีขายที่เซเว่นทุกสาขา นางมีแบบ เพิ่งรู้นะตอนแรกเรานึกว่าเชอเอมมีแต่อันนี้แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมเชอที่ชะอำ
อืมใช่
อ่ะนางนางออกลาย ใช่กลัวทัวร์ลงมากคราวที่แล้วลงทีเข็ดจนตาย เจ๊เกียวพร้อมฮีดอกรถเจ๊เกียวชอบแก๊สระเบิด คราวก่อนจำได้ ไประเบิดตรงไอ้โคราชน่ากลัวมากคนตายสุดฤทธิ์ ปกตินั่งแต่นครชัยทัวร์
อืม
เชียงใหม่ อันนี้เป็นแบบซื้อง่ายขายคล่องเวลาไปเที่ยวเทคอะต้องอันนี้เลยเพราะหนึ่ง
อืม ดีมาก
ราคาดีดมเลิศ
อืม
หายเมาตื่นหายไปก็ไม่เสียดาย
อืม
แม่หนูเป็นคนดีเอาจริงๆกลัวกลัวแบบอีเหี้ยแบบ สงสารนางเหมือนกันนางนางก็บอกว่านางจะแถลงข่าวแล้วก็ นางก็ คือ ถ้าไปดูเขาพูดแล้วกันว่าจะยังไง ว่านางจะพูดว่าอะไรเพราะว่าพี่ป้อมไม่อยากพูดแทนเขาเดี๋ยว ทอดปลานิลไหมอีดอกเตาแก๊สต้องสั่งมา standby สามถังนะถ้าทอดปลานิลเชอเอมอีกทีอะ ทอดปลานิลอีกสักรอบเออเอาไว้ให้นางแบบออกเป็นเรื่องเป็นราวก่อนเดี๋ยวจะเอานางมาทอดปลานิลอีกทีหนึ่งแล้วกันก็คอยดู อุ้ยอันนี้ดีเป็นแบบยาเย็นแต่ฉันเคยไอเนี้ยมันจะเย็นนะ แต่งเชอเอมรีวิวแป้ง แป้งรันไม่ใช่แป้งตัน นางพิมพ์ผิด พี่ต้อมแป้งรันไม่ใช่ตัน พี่พี่ต้อมพิมพ์ผิดพี่ต้อมคูโดเชียงใหม่กำลังชมนะอ่านช่างแต่งหน้าอันนี้นางเป็นเหมือนแบบเป็นยาหม่องน้ำรส ช่างเข้ากับบรรยากาศมากเป็นยาดมต้องลมเธอจะไปแต่งดีไหมเนี่ย ไม่ จะว่าขายก็ขายยาดมพอดีรู้จักกับเจ้าของยาดมเชอเอมแล้ววันนี้มาแต่งหน้าให้เพื่อนเขา แล้วนางส่งยาดมเชอเอมมาพอดีบวกกับวันที่เชอเอมทัวร์ลงทัวร์ลงใช่ไหมถ้าฉันไปแต่งทัวร์ลงใช่ไหม โทษที พี่ต้องบอกโทษทีนิ้วสั้นหรือตามองไม่เห็นคะ
นิ้วลั่น
มีอะไรกันตกข่าวอ๋อเข้าไปในบอร์ดทีเลยค่ะเพจทีเพเจียนเลยค่ะ ไม่มีทุกเวอร์ชั่นจริงๆยาดมเขาอะดูใน ไอ จี ได้เดี๋ยวจะคอมเมนต์เข้าไป เดี๋ยวทัวร์ลงเนอะไม่ไปดีกว่าคือแบบ ก็ด้วยความจริงก็คือเขาก็เหมือนเขาไม่ได้อะไรเลยเขาอยากจะสวยเห็นน้องบอกว่าอยากจะสวยสั่งลาเพราะน้องสุขภาพไม่ไหวหรืออะไรสักอย่างนึง ทอดปลาสลิดรายการใหม่ อุ้ยอันนี้หอมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เราต้องรอช่างผมเขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่างผมไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เป็นลม
ช่างผมต้องได้ได้รุ่นนี้ดมไม่อยู่แล้วต้องเอา
น้ำตาลตก
เอาเชอเอมเทใส่ปาก โอ้มีคนบอกแม่อย่าหาทำ จากทอดปลานิลเป็นแกงปลานิล แต่งหน้าแล้วไปรีวิวสองอย่างไปนะ อะไรวะ เห็นดมทุกชิ้นเลยระหว่าง ตอนนี้แกนสมองฉันเย็นหมดแล้วนึกว่ายืนอยู่บนขั้วโลกเหนือ วันนี้เรารับประทานอาหารอยู่ห้องอาหารโรงแรมสุโขทัยนะฮะ คนข้างนอกเราก็มาทานได้เนาะอาหารอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะเต็มทุกห้องเลยค่ะวันนี้มีช็อกโกแลตบุฟเฟ่ต์ข้างบน
อ๋อ
เต็มใช่ไหมฮะ
เต็มค่ะวันนี้มีงาน
เออ
เลิศ
แต่งงาน ของ ของแขกใช่ค่ะ
ถือว่าดีในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะโควิดแล้วจะได้หมุนเวียน
ใช่ค่ะแล้วก็ช็อกโกแลตบุฟเฟ่ต์กำลังถ้าเกิดว่างนะคะลองไปชิมดูช็อกโกแลตบุฟเฟ่ต์ที่นี่ดังค่ะ อยู่ชั้นหก
อ๋อแต่โซนเดินจริงๆผมว่าเปิดได้แล้วนะ ยังปิดอยู่ใช่ไหมที่อื่นเปิดหมดแล้วนะ
ยังปิดอยู่ค่ะเพราะห้องรับแขกฝั่งนู้นมันประมาณ มากกว่าร้อยกว่าห้อง
แต่มันก็ดีก็คือมัน private กับแขกดีก็โอเค
ค่ะอ่ะตรงนี้จะเป็น private ง่ายๆเรียบๆอาหารอร่อยไหมคะ
อันนี้เป็นยาหม่อง อร่อยมากค่ะกินไม่เหลือสักเม็ดเลยเมื่อกี้
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
ข้าวผัดไก่อร่อย ไม่ตัวข้าวเขาอร่อยเขาผัดแล้วแบบรส แม่เอาเอ็มไม่ ไม่เป็นไรไอ้พวกนี้มันนานาจิตตังเราเข้าใจคนที่เขาไอ้นี่นะแต่ตอนเนี้ยกูไม่รู้แหละกูต้องรีวิวยาดมเชอเอมก่อน อันนี้เป็นแบบน้ำอันเนี้ยเป็นแบบที่ขายในเซเว่นแล้วนางก็จะขายในเซเว่นอ่ะที่เห็นก็จะมีแบบนี้แต่ออกไปเนี่ย แต่จริงๆอันเนี้ยจะเป็นหน้าอะไรที่เป็นแบบ exclusive เป็นแบบ อันนี้คือแบบดีมาก ทำทอดเชอเอมว่ะ เดี๋ยวรอให้เขาแถลงเป็นเรื่องเป็นราวก่อนแต่นี่เรื่องจริงน้องโทรมาเมื่อกี้นี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
มีพยาน
เรื่องจริงครับ
พี่ป้อมไม่โกหกค่ะเพราะว่าโกหกตกนรก นางโทรมาจริงๆแล้วแบบ ฉันน่ะ เหมือนจังหวะซิทคอมมากเลย
อ๋อ
เชอเอมส่งมาพอดีเลยนะคะ อีดอกแล้วส่งมาทุกเวอร์ชั่น
อืม
อ่าอย่างน้อยๆก็ขอให้เอ่อคุณตาลนะฮะเจ้าของยาดมเชอเอมขายดิบขายดี พี่ป้อมคิดอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ ที่ยอมติดเชื้อไวรัสทุจริตอุ้ย มีด้วยเหรอวะ มันลึกซึ้งมากเลยอ่ะมันเป็นมันเป็นคำถามที่แบบ ลึกซึ้งมากแล้วความที่คอมเมนต์มันเลื่อนคิดไม่ทันจริงๆเซเว่น
ซื้อได้ที่ไหนคะ
แล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมีแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปมีอันนี้มีแบบหลายเวอร์ชันมากคุณตาลส่งมาเข้าจังหวะมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บอกก่อนเลยว่าถ้ารีวิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นนะฝากคุณตาลส่งมาอีกอยากอยากให้ทำรุ่นที่แบบเข้าสปาได้อะ
อ๋อโอเค
แบบนวดแล้วคลายเส้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ถ้าอันนี้ถ้านวดเข้าสปาฉันว่าร้อนนรกหลังไหม แต่อันเนี้ยใช้นวดดีตัวนี้มันเป็นแบบน้ำมันไพลนะฮะมี insight ใน insight อีกทีไหมฮะ ก็ไม่รู้ก็นางให้ไปแต่งหน้าอีพวกนี้ไม่ให้ฉันไปแต่งกลัวทัวร์ลงฉัน ฉันก็อยากไปแต่งให้นางคือเอาจริงๆเราแต่งหน้าเราไม่ได้แบบคิดว่าใครเป็นอะไรเลยคือเหมือน
ครับ
อาชีพช่างแต่งหน้ามันก็เหมือนหมออ่ะคนเขาต้องการเราเขาอยากสวยเพื่อมีความมั่นใจ
ใช่ ไม่เอาเหรอ
อ๋อถอนตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่า
แบ่งดิ
โดยที่นิสัยน้องน้องน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะต้องแบบมามาพูด
พร้อมพร้อมแล้วนะ
เออเนี่ยกูต้องถือยาดมเลยเพราะว่าเชอเอมเจ้าสาวพักเสร็จยัง
โอเค
สิบนาทีรอช่างผมหมด
โอเคเดี๋ยวอีกสิบนาทีขึ้นไปครับ
เขากินข้าวยัง
น้องกินข้าวยัง
เขากินเสร็จแล้ว
เหรอ
ครับ
มาร์กหน้าก่อนทาครีมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวช่างผมมาเป็นลมแย่เลยค่ะเพราะว่า
อ่า
เพราะช่างผมตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปซื้อสิบหลอดแม่เล่าได้เลย ให้จริง เดี๋ยวฉันเล่าแล้วไม่ไปซื้อนะขอให้ตกนรกเลย ยาดมเชอเอมอุ้ยเคนเอานี่
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะ
ไปไหน
เอ่อทาง
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเขากำชับมา
โอ้ยโอเคขอบคุณมากดูสิไปแต่งหน้าให้เขาเขาเลี้ยงข้าวอีกแบบเจลใสๆกับแบบยาหม่องต่างกันมากไหมคะ แบบเจลใสใช่ป่ะ มันมันไม่มีแบบเจลใสเขาเรียกอันเนี้ยเขาเรียก balm balm เนี่ย balm เนี่ยมันก็คือเป็นเอ่อเป็นขี้ผึ้งชนิดหนึ่งที่มันแบบเนื้อมันจะบางเบา แล้วถามว่าแบบน้ำกับแบบ balm ทำไมต้องแบบ balm แบบ balm เนี่ยเนื่องจากตัว balm มันก็คือเป็นเป็น oil ชนิดหนึ่งที่มันเป็น oil ที่มาในรูปแบบที่มันแบบจับตัวเป็นแข็งแล้วตัวเนี้ยมันจะเก็บกลิ่นเก็บอะไรได้ดีแล้วอย่างตัว balm มันจะมีตัวเคลือบผิวนะครับแล้วตัว balm เนี่ยเวลาเราทาแล้วปุ๊บเนี่ย ความเป็น balm เนี่ยนางจะทำงานให้ ทำงานเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิในร่างกายของเรานั่นเอง นะครับถ้าอุณหภูมิร้อนตัว balm มันก็จะละลายเนื้อของตัว ยายาดมมันก็จะกระจายออกมาแล้วก็จะช่วยผ่อนคลาย อยากให้แม่เล่าให้ฟังก็คือเชอเอมโทรมา คือตั้งแต่เมื่อกี้พอไลฟ์เสร็จปุ๊บลงรถปุ๊บน้องโทรมาปั๊บและเพิ่งคุยกันจบเมื่อกี้คือยังไม่ได้บอกว่าจะไปหรือไม่ไปหรือที่ไม่ไปเพราะอะไร แต่น้องพูดมาคำเดียวว่าน้องจะแถลงข่าววันจันทร์แล้วก็น้องอยากแบบสวยแบบมั่นใจเพราะว่าน้องบอกว่า เราแต่งหน้าเขาแล้วเขาแบบตาตึงยังจดจำอยู่ซึ่งตัวพี่ป้อมเองอ่ะวินาทีนั้นอ่ะ ให้ตายเลยนะเราก็คิดว่าคนอยากสวยเราต้องไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับบริบทของเวทีหรือเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า จริงๆเราเป็นอาชีพรับจ้างอ่ะถ้าเราจะปฏิเสธคน ที่เราจะไปแต่งเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่อาอาชีพรับจ้างแต่งหน้าก็คือแต่งให้คนที่แบบเขาอยากให้ความมั่นใจเรานั่นเองแต่คราวเนี้ยพี่ป้อมก็บอกตรงๆว่าหนึ่งเราไม่รู้คิวเราต้องถามผู้จัดการเราก่อน สองเราก็กลัวว่าไปแต่งนางฉันจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่าอันนี้เรื่องจริง แล้วบวกกับ เจ้าของยาดม
เจ้าของมา
ส่งมาให้ฉันพอดีเชอเอมจังหวะแบบซิทคอมมากพี่ต่อ
อืม
อืม
เออแต่งแล้วโดยอาชีพแล้วถ้ากูทัวร์ลงทำไงล่ะใครจะมาช่วยแก้ฉันน่ะ รับไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องจริงใช่ไหมก็อย่างที่บอกแต่ตอนแรกก็คือคนเราก็อยากให้มีเมตตา อยากให้มีเมตตาก่อนแล้วก็อยากให้ฟังน้องก่อนละกันเพราะว่าน้องบอกจะจะจะไอ้นี่นะจะแบบนู่นนี่นั่น เราก็ฟังไว้ก่อนในในเรื่องดีมันก็มีเรื่องไม่ดี ในเรื่องไม่ดีมันก็มีเรื่องดี ในคนดีมันก็มีคนไม่ดีในคนไม่ดีมันก็มีความดีอยู่ในคนไม่ดีเพราะฉะนั้นแบบอยากให้เราแบบโอเพน รองพื้นตอนนี้ไม่สามารถแนะนำได้อะไรเลยนอกจากแป้ง Run Original Plus ตัวนี้ อยู่ดีฉันต้องกลายมาเป็นแม่ค้าเคนดูสิ
อืม
ส่งหมายสารทั้งแม่ลงเลย โอ้กลัว
พี่ป้อมหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะ
มันก็คือมืออาชีพแต่งแบบสวยเหมือนกัน แต่ถ้ามองในฝีมือก็คือถ้าคนอยากดูวิธีการแต่งหน้ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับสาวผิวหมวย แต่ถ้ามองในในเรื่องราวที่เกิดหรือคนไม่ชอบน้องแล้วทัวร์จะมาลง ฉันก็หวั่นอยู่
อืม
นะฮะ เดี๋ยวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวขอเช็คคิวก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าแม่ไม่ได้คานที่จัดทัวร์ลง อีดอกคนดูยิ่งกว่าคานอีก แต่งเลยพี่ป้อมแต่งสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษาทีมทอดปลานิลก่อนอะไรเงี้ยเพราะเอาจริงๆคืออย่างถ้าความเห็นส่วนตัวนะ เรื่องผู้จัดการเขาไปทำงานในกองอ่ะ คือทำได้ อย่างก่อนหน้านี้แอนนาเขาก็ถามว่าน้องสาวเขาลงแล้วเขามาทำ recap ไม่ได้ ซึ่งเราก็บอกเขาว่ามันไม่เกี่ยวกันการ recap you ก็พูดในสิ่งที่เอาความคิดเห็นส่วนตัวออก หมายถึงเอาเอาความชอบส่วนตัวออก แต่เอาความคิดเห็นที่มันเป็นเรื่องความจริงมาพูดก็เหมือนกัน อย่างตอนอาร์ตี้อ่ะเขาก็เชียร์ฟ้าใสเขาก็ไม่กล้า recap คนอื่นเหมือนกันบอก recap ได้เลย แต่ถึงเวลาฟ้าใส เธอก็พูดในเป็นกลางเสร็จแล้ว เธอก็พูดในเรื่องส่วนตัวของเธอก็พูดไป เชียร์สลอนเชียว โอ้โหก็แบบงงมาก ก็ไม่รู้จะยังไง แต่แต่เอาจริงๆเราสงสารน้องนะ ก็สงสารน้อง เพราะเอาจริงๆแบบ คือคนเราจะดีไม่ดีเขาก็คือคน แล้วก็มันก็ต้องมีความเมตตาเนาะ ไม่นะสงสารน้องบริษัททัวร์ <laughs> สงสัยตอนนี้คนตีตั๋วรอแล้ว กูไม่ไหว ตอนนี้เราดมยาดมก่อน
ขำพี่
ฮะ
ขำพี่เออาร์แล้วดูยาดม
จริงอะอันนี้แบบ
อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ
ยาหม่องน้ำ
อืม
พี่ต่อเธอเอาไปสองอันแล้วเธอดมไป
ดีทุกตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวโพรงจมูก เดี๋ยวโพรงจมูกหายไม่ต้องดมเยอะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้นัดหมอแล้วเปลี่ยนแกนใหม่
เปลี่ยนแกนใหม่ ต้องเป็นแกนไอ้นี่นะ ต้องเป็นแกนซิลิโคนเสริมหลังหูเท่านั้น
หลังหู รื้อใหม่เลย
ถ้าเป็นพี่พี่ก็อยากให้เขาประกวดต่อนะ มันจะได้พิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้าเขาไม่อยากประกวดมันก็เรื่องของเขา ซึ่งอันเนี้ย เออ เราก็พูดตามความคิดเห็นนะ แต่ถามว่า คุณปุ้ยคุณอ้ำเนี่ยเราก็สนิทกับเขานะ เราก็สนิทนะ แต่เราก็พูดไปตามเหตุผลเนาะ อะไรตรงเนี้ย อุ๊ย อีดอกจะซื้อบายสีมาให้ฉันอีก อ๋อขอบคุณมาก แต่งให้นางเหรอ รักน้องเชอเอมเหมือนเดิม อ่ะก็ดีอยากให้รักน้องเชอเอมเหมือนเดิม เพราะเอาจริงๆแล้ว อย่างที่บอกเขาว่าเป็นคน เอ่อเพิ่มมาตรฐานนางงามไทยเลยนะ อุ๊ยเอาอย่างนี้ไม่แต่งแล้วมันบอกว่าถ้าไปแต่งไม่ซื้อแป้ง โอ้เชอเอมลูกต้องเอาตัวรอดก่อนนะ เดี๋ยวคนไม่ซื้อแป้งฉันเชอเอม คนเหยียดซะจนแม่งเขามีเอาไปทำอย่างอื่นเลยก็ อ่ะเดี๋ยวฉันดิวพรีเซนเตอร์ยาดมเชอเอมให้นางแล้วกันนะ เดี๋ยวคุยกับตาลก่อน
ได้เลย
<laughs> หรือถ้าไม่มีงานทำเองเดี๋ยวให้ไปไปเฝ้าโรงแรม
เชอรีสอร์ท
เชอเชอรีสอร์ทที่ชะอำแล้วกัน
เชอรีสอร์ท
รักเชอเพราะความคิดล้วนๆ เชอพร้อมมากตรงกับเวทีแม่พี่ป้อมวิเคราะห์ถูกต้องเชอเชอเป็นกำลังใจให้น้องละกันพี่ก็ เอ่อพี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในทุกๆฝ่ายขอให้เคลียร์กันอย่างได้กันได้ลงตัว อ๋อจะซื้อลังหนึ่งนะโอเคอย่างนี้ไม่ไปแต่งละ <laughs> ถ้าซื้อแป้งฉันลังหนึ่งฉันไม่ไปแต่ง ถ้าพี่ป้อมว่าพี่ต้องแต่งให้น้องเถอะก็เดี๋ยวต้องเช็คคิวก่อน น้องมีของดีๆมาก แต่เข้าช่องผิดหลงทาง อืม ตำนานที่จะมาล้มสมีหลา ว่ากันไปตามเนื้อเพื่อ อืมก็อย่างที่บอก เสร็จยังอ่ะ
ไปสิ
ปะอ่ะถ้าเงี้ย ยังไงสุดท้ายนี้ ฝากยาดมเชอเอมด้วยนะคะ จังหวะมาดีมากเลย อ่ะ
เดี๋ยวต้องให้ ไปที่ไปที่เชอรีสอร์ทแล้วเนี่ยไปพัดเชอร์แล้ว
เออไปพัดเชิญแล้วก็ไปเนี่ย
เออ
อ่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์สดขาย
ไปไลฟ์ต่อ
เออไปไลฟ์สดที่เชอร์
โรงแรมเชอร์รีสอร์ทนะคะ
เออไปลงปู
โอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ป้อมต้องไปแต่งหน้าเจ้าสาวก่อนนะครับ
เออไปนอนได้ดีกว่าปะ
เออไปลงปู
ยังไงแบบฝากขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากอุดหนุนแป้งรันด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนยาดมเชอเอมด้วยนะครับ